เอาไอ้หนาวหายไปไหน อ้าว
ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างเอาลงสไลเดอร์ตรงไหนก่อน ตรงนี้ก่อน สองสาม
มันก็ไปได้ด้วย
ขึ้นได้ด้วยเหรอ เอาพี่ฝนหายโอ้พี่ฝนหายไปไหนส่งหาพี่ฝนดิ พี่ฝนหายไปไหนแล้ว มาลงมาหนึ่งสองสาม สนุกไหม ใช่ ต้นฝนเล่นอะไรเนี่ย ต้องหันหลังลง ต้องหันหลังลง ใช่
ไปตรงไหน
ต้องหันหลังลงตรงนี้ ใช่ มันจะได้ไม่ตก โอเคเฮ้ยใครมาใครมา ว้าว อันนี้คือซอมบี้ต้นฝนเอ้า หายไปแล้วมองไม่เห็น ไหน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 ไปตรงไหน ไปตรงไหน ไปตรงไหน ขึ้นมาโยก ระวังตกนะ อ้าว เอาต้นฝนมาอีกแล้ว
ตัวนี้
ขึ้นตัวกลางก็ได้ มีหลายตัว
ตัวนี้ก็ไปแล้วหนู
ใช่ไหม นี่โอ้ย เดินทางไปไหนไอ้หนาวโอ้ยหนาวขี่รถไฟโอ้ยขี่ไปทะเลเอาเบรกหน่อยเบรกหน่อยให้ต้นฝนขึ้นหน่อยให้ต้นฝนขึ้นหน่อย จอดจอดโอ้ จอดที่สถานีนี้แล้วอ้าว ไปใครเป็นคนขับเนี่ย ต้นฝนไอ้หนาวเป็นคนขับต้นฝนเป็นคนซ้อนนั่งลงนั่งลงมันอันตราย มันอันตรายอ้าว
สิ
ฮะ
รอด้วยสิ
อ้าวถึงหรือยัง ถึงหรือยังเอาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เอาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
หนูจะไปได้เลย
เอายกล้อยกล้อ รถไฟยกล้อได้ไหม
จบแล้ว
ถึงแล้วให้หยุดก่อนหยุดก่อนค่อยลงโอเค ไป
ไปแล้วตรงนู้นต่อที่เป็น
ได้สองสาม เอาสไลเดอร์ลงมาดิ เอา แทนนึกว่าจะสไลเดอร์ลงมาเอาไหม โอ้ตอนนี้ไอ้หนาวจะขึ้นได้ไหมเอาเลื่อน เอาเลื่อนอีก <laughs> เลื่อนเอา หลบพี่หน่อยหลบพี่หน่อยพี่จะลงก่อนอ้าวเอาลงคนละด้านก็ได้ไอ้หนาวปีนขึ้นฝั่งนี้ ปีนลงฝั่งนู้น
เจ้าของ
ลุกขึ้นเลื่อนเลื่อนเลื่อนขึ้นได้ไหม
เจ้าของได้ค่ะจะเอา
เลื่อนขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม
เหมือนกระดองเต่าเลยอะ
ไหน นี่เป็นลูกบอลลูกบอลที่เขาจูดเสียง ดังๆอ่ะ
ไปมันจะเสียงดัง
เหมือนประทัดไงตุ้มตุ้มเงี้ย
หนูจะเอาลูกไปอันนี้ไปทำเป็นเต่า
เต่านะมันเหมือนหลังเต่าเหรอ นี่ดูไอ้หนาวนี่ ก็ ขึ้นอ้าวขึ้นขึ้นขึ้น ต้นฝนขึ้นได้เพราะต้นฝนโตแล้วอ่ะฝั่งนี้ อ้าวไอ้หนาวสไลเดอร์ได้ไหม กินน้ำไป เครื่องบินจะออกแล้วอ้าวหมุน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  ต้นฝนหมุนดิ หมุนข้างบนสิ หมุนใบพัดตอนนี้
ข้างหลังนะ
<laughs> ตอนนี้เครื่องบินกำลังจะขึ้นแล้วเอ้าปิดประตูก่อน โอ้ ปิดประตูยังปิดประตูแล้ว ไหนไหนหมุนดังโอ้จะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้วรอด้วยรอด้วย รอพ่อขึ้นด้วย บายบายโอ้โห <laughs> ขี่กลับบ้านเหรอ โอเคเดี๋ยวไปรอที่บ้านนะ ตามไปนะโอเคไหม โอเคเอาไปจอดที่บ้านเลยไป <laughs> กดอะไรเนี่ยอันนี้มันคืออะไร อันนี้คือปุ่มอะไร ฮะ ปุ่มอะไรปุ่มควบคุมใบพัด
ใช่ปุ่มใบพัดพัดลม
เหรอพัดลมโอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ พาพี่ฝนซิ่งเลยเหรอเนี่ยถึงแล้ว
เปิดประตูได้